สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนภัทรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมานั่งพูดคุยกับพี่น้องอสมของเรานะครับเกี่ยวกับประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือประเด็นของพรบอสมนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นความสนใจนะครับสำหรับพี่น้องอสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับวันนี้ที่จะมานั่งพูดคุยนะครับก็คือประเด็นของพรบอสมนั่นเองนะครับตอนนี้มีพี่น้องอสมของเราพูดถึงก็เป็นวงกว้างมากเลยนะสำหรับ แบบสอบถามนะครับมีแบบสอบถามมาให้พี่น้องอสมของเราได้ออกความคิดเห็นนะครับได้เหมือนกับว่า ให้พี่น้องอสมได้ช่วยนะครับ กันออกกฎพรบนี้ออกมานะครับว่าต้องการให้อสมไปในทิศทางใดเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ เป็นที่พูดถึงนะครับในวงกว้างเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ แบบสอบถามนะครับทั้งสิบเก้าข้อที่เขาออกมาให้พี่น้องอสมของเรานะครับได้ ทำการนะครับสอบถามคำตอบนะครับ ต่างๆได้ตอบ คำถามที่เขาบอกมาให้นะครับทั้งสิบเก้าข้อว่าเราเห็นด้วยกับข้อนี้ไหมไม่เห็น หรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ คำถามต่างๆนะครับก็จะมีประเด็นนะครับทั้งเรื่องของ อะไรอ่ะ การรับสมัครในช่วงอายุใดนะครับของพี่น้องอสมนะครับรวมถึง จะต้องเอ่อขั้นต่ำวุฒิการศึกษาไหนอะไรอย่างนี้นะครับรวม ถึง มีการกำหนด รูปแบบเสื้อผ้านะครับเครื่องแบบของอสมรวมถึง มีตราสัญลักษณ์อะไรตรงนี้ด้วยนะครับว่าพี่น้องอสมของเราเห็นด้วยไหมอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับประเด็นหลักๆเลยนะครับที่พี่น้องอสมของเรานะครับ ส่วนใหญ่ นะที่ที่มี คำถามและมีการพูดถึงอย่างมากก็ก็คือเรื่องของ เอ่อผู้ที่จะมาจะสมัครเป็นอสมนะครับ ตรงนี้ ที่พูดถึงว่าในเลทอายุเท่าไหร่นะในเลทอายุเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมนะครับกับการ เข้ามาสมัครเป็นอสมโดยส่วนตัวอย่างของผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ในช่วง อายุสิบแปด จนถึง สี่สิบห้าหรือห้าสิบน่าจะเหมาะกับการเข้ามา สมัครอบรมเป็นอสมใหม่นะครับเพราะว่า อบรมแล้วไม่ใช่ว่าจะได้เป็นอสมเลยมันมันจะมีการรอนะครับเนาะถ้าเอาอายุ ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยบางทีรอนาน รอ จนอายุเยอะแล้วก็อาจจะมีเวลาที่เข้ามาเป็นอสมได้น้อยนะครับ เนาะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่าง นะครับอย่างที่บอกไปก็คือ เกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะครับ อันนี้เขาก็ให้ให้เรามีให้ให้เราอะได้เลือกนะครับว่า จะยังรับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าโดยที่ไม่ดูวุฒิการศึกษาว่าจบวุฒิการศึกษาไหนมาหรือว่าจะเอาอย่างต่ำป หก นะครับหรืออย่างต่ำมสามมหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เราได้ลงความคิดเห็นนะ เราก็ช่วยกันลงนะครับความคิดเห็นว่าต้องการ อยากได้อสมในลักษณะแบบไหนนะครับ ขึ้นมาเป็นอสมใหม่นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือว่า คน รุ่นที่มีอายุ สามสิบขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจะต้อง อยากได้ลักษณะแบบไหนหรือว่าจะเอาเหมือนเดิมที่แบบว่าอายุหกสิบ ก็ยังเข้ามาอบรมได้อยู่ นะครับอะไรอย่างนี้อันนี้เรา สำหรับข้อความคิดเห็นต่างๆนะก็ต้องดูด้วยนะครับ นอกจาก คำว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแล้ว นะครับข้างล่างข้างล่างของแต่ละข้อเขาจะมีให้เราแสดงนะครับ ความคิดเห็นเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะ แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเราสามารถ พิมพ์เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าบางข้อนะครับบางข้อผมบอกเลยว่าบางข้อมันจะ เป็นอะไรที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะของผมยังมีเลยนะที่ผมทำทำแบบสอบถามก็คือ ก็อยากเห็นด้วย กับข้อที่เขา เขาบอกมานะครับ แต่ มันก็มีข้อโต้แย้ง เห็นด้วยไหมเห็นด้วย แต่มันมีผลกับอสมที่เป็นอยู่นะครับถ้าเรา ถ้าทุกคนเห็นด้วยหมดแล้วเขาเอาทำตามอย่างที่เขาเสนอมาให้ มันก็จะมีผลกับอสมที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะ ในข้อของที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ เจ็ดสิบปีขึ้นไปนะมันจะมีผลมันจะมีผลเป็นอย่างมากเลย กับอสมที่อายุหกสิบอ่ะเอางี้ดีกว่าที่อายุหกสิบขึ้นไปอ่ะมันจะมีผลว่า ถ้าทำแบบนี้แล้วอสมที่เขาเป็นอยู่แต่เขายังมีประสิทธิภาพที่จะทำงานอยู่นะ ยังมีประสิทธิภาพที่จะทำงานอยู่ เขาจะต้องโดนออกไหมเขาจะต้องโดนเอาออกเลยเหรอทั้งๆที่เขายังทำงานอยู่ได้ยังแข็งแรงยังมีประสิทธิภาพใช้แอปใช้อะไรได้ดีอยู่ บางคนนะครับไม่ใช่ว่าอายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบ แล้วจะทำงานไม่เป็นนะครับจะ ทำงานในแอปไม่ได้ บางคนทำได้นะครับส่วนคนที่ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับ เรื่องการทำงานในแอปโทรศัพท์หรือทำงาน อะไรไม่ค่อยเป็น ไม่ทันคนอื่นอันนี้ก็มี ส่วนคนที่เขาทันคนอื่นแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้คนอื่นด้วยนะสำหรับคนที่ อายุหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบผมเคยเจอนะเป็นพี่เลี้ยงคนอื่นด้วยอันนี้ผมก็เคยเจอก็มี นะครับก็มี อันนี้ แล้วแต่ความสามารถบางข้อเขามีเขามีให้เราเราเลือกด้วยนะครับว่า เราจะพิจารณา แบบว่า ประเมินดีไหมอะไรเงี้ยมันมีมันมีนะให้ประเมินปีละครั้งเนี่ยดีไหมอะไรเงี้ยจริงๆนะครับผม อยากให้มีการประเมิน นะหนึ่งการประเมินสอง เอ่อข้อกำหนดที่บอกว่าอสม ถ้าจะออกต้องออกด้วย ตัวเองนะครับก็คือการลาออกเองการลาออกด้วยตัวเองโดยสมัครใจ นะครับคนอื่นไม่สามารถเอาออกได้อันนี้ผมอยากให้เปลี่ยนตรงนี้ นะครับผมอยากให้เปลี่ยนตรงนี้มากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคน อย่างที่บอกไปที่เขากำหนดพอมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนอายุเยอะแล้วแล้ว แล้ว ไม่ทำ นะครับ ทำแอปก็ไม่เป็นนะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็ใช้ไม่เป็น นะครับงานต่างๆก็ช้ากว่าเขา ให้ส่งรายงานก็ช้า ตอบอะไรในไลน์ไลน์กลุ่มสั่งงานก็ไม่ยอม ก็ช้าอะไรเงี้ยส่งอะไรทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างเป็นคนสุดท้ายหมดเลยเงี้ยอันเนี้ย ควรที่จะเอาออกแต่ไม่สามารถเอาออกได้เพราะว่าอสมต้องลาออกด้วยความสมัครใจด้วยตัวเองนะครับสำหรับกฎข้อนี้ผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าใครที่ ไม่มีความสามารถที่ไม่ไหวจริงๆอ่ะผมอยากให้มีการ ทางหัวหน้ารพสตหรือประธานเนี่ย ให้สามารถเชิญออกได้นะครับอย่าว่าเรียกอย่าเรียกว่าอะไรออกเลยเชิญออกได้นะครับสำหรับคนที่ ที่ ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไม่ใช่เฉพาะ ผู้สูงอายุนะ ผมบอกเลยเคสนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะ พื้นที่ผม นะครับพื้นที่ที่ผมดูแลหมู่บ้านที่ผมอยู่ คนที่อายุน้อย ที่ไม่มีประสิทธิภาพก็มีนะครับผมบอกเลยของผมก็มีแต่ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างที่บอกแหละครับก็คือ ในเมื่อเขาไม่ลาออกเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากฎมันบอกมาแบบนี้เนาะต้องลาออกด้วยความสมัครใจนะครับเนาะ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับก็ ต้องให้เขาอยู่ทางนี้ต่อไปนะครับส่วน ผู้สูงอายุที่หมดประสิทธิภาพก็มี นะครับบางคนก็มี ก็ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะข้อนี้ก็อยากให้เปลี่ยนนะครับอยากให้เปลี่ยนส่วน คนที่เป็นกังวลนะครับกับ กับข้อที่ว่าผู้สูงอายุ เกินเจ็ดสิบขึ้นไปจะต้อง มีผลออกจากอสมเลยไหมหกสิบขึ้นไปผลออกจากอสมเลยไหมอันเนี้ย ถ้าพี่น้องอสมคนไหน จะเห็นด้วยนะครับแต่ก็ยังมีความแย้งก็อย่างที่ผมบอกให้เขียนตอบไปข้างล่างด้วยนะว่าเห็นด้วยแต่ขอเป็นแบบนี้ได้ไหมหรือไม่เห็นด้วยแต่ขอเป็นแบบนี้ได้ไหมนะครับอันนี้จะมี จะมีพี่น้องอสมส่วนใหญ่นะครับที่ อายุหกสิบขึ้นไปที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ อันนี้ผมก็เข้าใจนะ สำหรับผม ผมก็อยากให้มันกำหนดอายุ แต่ การกำหนดอายุคือคืออสมใหม่ที่สมัครเข้ามานะครับอสมใหม่ที่สมัครเข้ามากำหนดอายุเท่านี้ถึงเท่านี้แต่คนที่เป็นอยู่แล้วที่เป็นอสมเก่าอยู่แล้ว ผมอยากจะให้เขาคงอยู่ ออกมาแต่ออกกฎมาจริงแต่อย่าเพิ่งมีผลกับ คนเก่า อย่าเพิ่งมีผลกับคนเก่าอนุโลมให้คนเก่าก่อนเพราะว่าต้องการให้คนเก่า นะครับที่เขามีประสิทธิภาพจริงๆยังทำงานอยู่ยังทำงานได้ ทำอสมทำสมาร์ทอสมได้ โดยไม่ต้องไปพึ่งพาใครอยากให้คน ชุดนี้ครับ เนาะอสมเก่าที่เป็นที่เป็นผู้สูงอายุชุดนี้ได้ทำงานอยู่นะส่วนคนที่รับมาใหม่ก็เอาตามกฎใหม่ที่ที่ขึ้นมาก็ได้นะอันนี้น่าจะโอเคกว่านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นนี้เนาะ ที่พี่น้องอสมกังวลนะสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับทั้งสิบเก้าข้อแล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นเอานะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยข้อไหนที่ ลงว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าอยากให้มันเป็นแบบนี้กว่าก็เขียนบอกเขาไปนะครับว่า เห็นด้วยกับตรงนี้แต่ ขอเป็นว่า ผู้สูงอายุที่เป็นอสมเก่าที่เขายังมีประสิทธิภาพอยู่ อย่าเพิ่งให้เขาออกได้ไหมเป็นพิจารณาเป็นคนๆไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะ มันจะได้ ออกกฎหมายนะครับพรบอสมออกมาเป็นแบบ สมบูรณ์นะครับที่สุด อันนี้ความคิดเห็นของพี่น้องอสมควรทำความคิดเห็นนะครับ แบบสอบถามตรงนี้ ให้ครบทุกคนนะครับแสดงไปเลยครับพี่น้องอสมของเราล้านกว่าคนนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่ไม่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่สามารถเข้าไปทำแบบสอบถามนี้ได้ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่เข้าไปทำแบบสอบถามนี้ได้ก็เข้าไปทำแบบสอบถามตอบแบบสอบถามนะครับว่าต้องการให้พรบอสมออกมาในรูปแบบไหน เราจะได้ เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับทั้งสิบเก้าข้อไปดูนะผมไม่บอกนะว่ามีข้อไหนบ้างไปเลือกดูแล้วกันผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้พี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ